ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องมังกรแห่งน้ำใจ ทีมทั่วประเทศและเพื่อนพี่โอนะครับ ตรงนี้พี่โออาจจะทำคลิปบ่อยหน่อยนะครับเพราะเริ่มมีเวลาว่างแล้วและจะพยายามทำคลิปดีๆ เอาคลิปย้อนหลังที่เพื่อนๆทำมาให้พี่โอนะครับผม มาช่วยแชร์ มาช่วยปรับปรุงทำใหม่นะครับ ทุกคลิปนะครับที่ทำนั่นก็คือเราตั้งใจทำเพื่อเก็บไว้เป็นตำนานส่วนตัวของทีมเราและของเพื่อนๆนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเข้ามาร่วมทีมมังกรก็ทำคลิปเข้ามานะครับ ไปเที่ยว ไปทำอะไรที่มีความสุขทำอะไรที่มีความรู้ทำอะไรที่สามารถแบ่งปันให้เพื่อนทั่วประเทศได้ก็ทำเข้ามานะครับ มันจะคลิปพวกนี้จะเก็บ ไว้เป็นตำนานยามแก่เฒ่าเราจะได้ชื่นชมว่าวันเวลาเราไม่ได้สูญเปล่านะครับ เราไปทำสิ่งไหนมาเราสามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะครับ แนวทางที่พี่โอทำนะครับ 7-8 ปีทำ แล้วก็พี่โอก็ไม่ได้ หวังอะไรจากเพื่อนๆหวังแค่คลิปและหวังแค่เพื่อนปลุกไฟในตัวของเพื่อนๆเนี่ยทำคลิปออกมา เก็บบันทึกเรื่องราวส่วนตัวของท่าน และนำมาแชร์ให้ เพื่อนๆได้รับรู้ ว่าเราก็คนหนึ่งนะครับ ที่มีน้ำใจที่แบ่งปัน ขอบคุณมากครับ จากพี่โอมังกรทนงเชียงใหม่ครับผม